สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะในชั่วโมงนี้นะคะ นักเรียนเราเจอกันอีกครั้งในวิชาสุขศึกษานะคะชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนปัญจนวิทย์กับคุณครูอุทิศ สิทธิศาสตร์ค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะคะ นักเรียนการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะคะ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของอาหารหลัก 5 หมู่นะคะ นักเรียนอาหารหลัก 5 หมู่นะคะ เนื่องจากร่างกายต้องการสารอาหารต่างๆที่อยู่ในอาหารนะคะ นักเรียนได้แก่โปรตีนค่ะได้แก่โปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันแร่ธาตุวิตามินรวมทั้งน้ำและใยอาหาร แต่ไม่มีอาหารชนิดใดชนิดเดียวที่ให้สารอาหารต่างๆครบในปริมาณที่ร่างกายต้องการ จึงจำเป็นต้องกินอาหารให้ครบ 5 หมู่และกินแต่ละหมู่ให้หลากหลายจึงได้สารอาหารต่างๆครบถ้วนและเพียงพอ คำว่าอาหารนะคะนักเรียน อาหารคือสิ่งที่รับประทานเข้าไปแล้วทำให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายและช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรงนะคะ อาหารหลัก 5 หมู่ หมู่ที่ 1 โปรตีน ได้แก่ นม ไข่ เนื้อสัตว์ต่างๆ ถั่วเมล็ดแห้ง และงา ซึ่งจะช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรง และช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ หมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรต ได้แก่ ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน ให้พลังงานแก่ร่างกาย หมู่ที่ 3 วิตามิน ได้แก่ พืชผักต่างๆ ที่ช่วยบำรุงร่างกายให้ทำงานเป็นปกติ ทำให้ขับถ่ายได้คล่อง และช่วยต้านทานโรคต่างๆ อาหารหมู่ที่ 4 วิตามิน ได้แก่ผลไม้ต่างๆ ที่ช่วยต้านทานโรคให้กับร่างกาย และช่วยขับถ่ายได้คล่อง หมู่ที่ 5 นะคะ หมู่สุดท้ายนะคะ อาหารหมู่ที่ 5 ไขมัน ได้แก่ น้ำมันและไขมันของพืชและสัตว์ ซึ่งจะให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย ค่ะนักเรียนในแต่ละวันนะคะ ควรรับประทานอาหารในครบทั้ง 5 หมู่นะคะ และเพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ซึ่งควรทำควบคู่ไปกับการออกกำลังกายและการพักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อให้ร่างกายและจิตใจที่สมบูรณ์และแข็งแรงนะคะนักเรียน ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะนักเรียนเราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของอาหารหลัก 5 หมู่นะคะ นักเรียนก็ได้ทราบไปแล้วนะคะว่าอาหารหลัก 5 หมู่มีอะไรบ้าง และในแต่ละวันนะคะ นักเรียนควรรับประทานอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่นะคะ เพื่อที่จะช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงและเจริญเติบโตนะคะ นักเรียนค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ในวิชาสุขศึกษานะคะ นักเรียนคุณครูก็ขอจบการสอนในเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียน คุณครูมีใบงานนะคะ ให้นักเรียนได้ฝึกทบทวนในเรื่องของอาหารหลัก 5 หมู่ด้วยนะคะ นักเรียนทำเสร็จแล้วก็นำมาส่งคุณครูนะคะ ในเช้าวันศุกร์และวันเสาร์นะคะ นักเรียนค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนเราจะเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ